6 วิธีนะคะ ฝึกสมองให้หาเงินเก่ง ข้อที่ 1 ตื่นเช้ามานะ คุณเขียน morning pages ก่อน morning pages คืออะไร morning pages คือการที่คุณระบายทุกอย่างที่คุณคิดที่คุณกังวล ที่คุณกลัวออกมาก่อน พยายามเอาขยะออกจากหัว หรือก่อนนอนก็ได้นะ ใครที่นอนไม่หลับนะ แนะนำเลยว่าคุณควรเขียนอะไรออกมาสักอย่างระบายมันออกไปก่อน เอาขยะออกไปจากหัว 2. ออกไปเที่ยวหรือผ่อนคลายบ้างไปทำอะไรที่คุณรัก พอเราเอาขยะออกไปแล้วเนี่ยพยายามปรับ vibration ให้ตัวเองสบายใจ 3. แล้วพอทุกอย่างมันเริ่มดีนะ คุณถึงจะเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ แล้วเข้าหัวพัฒนาตัวเองหาทักษะใหม่ มันจะเริ่มจำได้ 4. เรียนรู้แล้วดูคลิปหรืออ่านหนังสือสำคัญคือตรงนี้ข้อที่ 4 เอามาทำจริงสำคัญคือเอามาทำจริง คุณต้องทำจริง ไม่งั้นไอสิ่งที่คุณดูมาเรียนมาอ่านมาจะไม่มีประโยชน์เลย ข้อที่ 5 อย่ากลัวการแก้ปัญหา เพราะคนที่หาเงินเก่งทุกคนมักเป็นนักแก้ปัญหาที่เก่ง เผชิญหน้ากับปัญหาเริ่มจากปัญหาเล็ก ๆ ก่อนกล้าที่จะแก้ไขมันกล้าที่จะยอมรับมัน และข้อที่ 6 หาเครื่องทุ่นแรงนะ อะไรที่มันเป็นเทคโนโลยีมันมีอยู่แล้วพยายามใช้ประโยชน์และรีดศักยภาพจากสิ่งนั้นให้ได้มากที่สุด เพราะคุณรู้ไหมว่านั่นคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณหาเงินเก่งได้แบบรวดเร็ว